สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ วันนี้ครับในช่วงรถต้องรู้ผมมีเรื่องราวของ New ORA Good Cat GT ครับ เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกที่ Great Wall Motor นั้นเอามาประกอบในประเทศนะครับ เสริมในส่วนของชุดแต่งให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ในครั้งนี้เราไปทดลองขับนะครับ สัมผัสแรกกับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดของ New ORA Good Cat GT จะเป็นเช่นไรครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ ผมมีรถใหม่มานำเสนอ 2 รุ่นเป็นรถหรูครับ รุ่นแรก Mercedes C 350 e AMG Dynamic Night Edition นะครับ และอีกหนึ่งรุ่น Lamborghini Urus SE ครับ รวมถึงข่าวอื่นๆอีกมากมายครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ Isuzu นะครับ ไปดูกันว่าวิธีขับขี่รถยนต์ที่มีเกียร์อัตโนมัติจะทำยังไงให้ประหยัดครับ เอาละครับ รอชมครับหลังโฆษณากับ New ORA Good Cat GT ครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
Mazda 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
กระแสรถไฟฟ้าก็ยังมาแรงต่อเนื่องนะครับและด้านหลังที่เห็นอยู่ ORA Good Cat GT ซึ่งจะเป็นรถที่เราได้ทำการทดสอบในวันนี้ครับเป็นตัวที่ประกอบในประเทศนะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,100,000 ทอน1,000หรือ 1,099,000 บาทนะครับด้วยความที่มีรูปทรงนะครับลายเส้นโค้งมนแสดงถึงความน่ารักของตัวรถนะถ้าไม่ใช่รุ่น GT ดูน่ารักครับแต่พอมาเป็นรุ่น GT ปุ๊บดูดุดันขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตัวนี้จะมีการเสริมความเท่จากชุดแต่งในเรื่องของ Aero Part ต่างๆรอบๆคันสีเหลืองที่เติมเต็มเข้ามานะครับจะสังเกตเห็นชายกระจังหน้านะครับตัวของล้อแม็กตัวของคาลิปเปอร์ตัวของกระจกมองข้างตัวของสปอยเลอร์หลังที่มาพร้อมกับการปั๊มรุ่น GT ติดตั้งเอาไว้ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์รุ่น GT เหมือนกันนะครับอันนี้ผมบอกว่า เขาเป็นตัวดุของเจ้าแมวเหมียว ORA Good Cat แล้วนะครับ สำหรับตัว GT นะมีสมรรถนะความแรงพอสมควรนะครับ171 แรงม้าที่ได้จากมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมกับแรงบิด 250 นิวตันเมตรตรงนี้นะครับ ถือว่าพอเหมาะพอควรแล้วกันมุมมองด้านหน้าน่ารักนะครับแต่ข้างหลังดุดันเลยทีเดียวสัญลักษณ์ GT ที่ผมบอกนี่ครับสีแดงตรงนี้แล้วด้านล่างเนี่ยเป็นชาย diffuser ที่มีการแต้มสีเหลืองเข้าไปดุดันนะฮะสปอยเลอร์ คือตรงเนี้ยมันเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับตัวอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาให้ครบครันเลยไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ต้องมาคุยกับรถจีนครับรถจีนเนี่ยยัดฟีเจอร์คือล้นคันก็ว่าได้อย่างที่ผมจะสาธิตต่อไปนี้นะครับก็ในเรื่องของ Kick Sensor ผมเรียกง่ายๆนะฮะก็เป็นระบบ Hand Free หนึ่งอย่างที่ใช้ในการเปิดฝาท้ายขึ้นมาเพียงแค่คุณมีรีโมทเตะขาเข้าไปใต้คอนโซลฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นครับ ตรงห้องโดยสารห้องจุสัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะครับเขาจะซ่อนพวกไอชุดซ่อมต่างๆตัวของชุดปะยางฉุกเฉินนะครับก็จะมีมาให้ไม่มียางอะไหล่นะสมัยนี้รถไม่ค่อยมียางอะไหล่ละจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแทนนะครับ ข้างในว้าวเลยแหละ เป็นดำตัดกับเหลืองเบาะนั่งเนี่ยเป็นสไตล์ bucket seat เลยฮะ แล้วก็หนังที่หุ้มเป็นกึ่งมีการผสมของหนังแท้กับ Alcantara เข้าไว้ด้วยกันนะครับพอเอา Alcantara ไว้อะมันจะ safe มันจะช่วยให้สรีระเนี่ย กระชับกลับไปกับเบาะนะนั่งมันก็ ไม่ดิ้นไม่คลอนสักเท่าไหร่นะ ชุดข้างหน้าจะเจ๋งกว่ารุ่น Pro ตรงที่ว่า Pro เนี่ยไอตัวของ ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยนะครับปรับเบาะยังเป็นปรับแบบ manual อยู่ แต่ของ GT เขาเป็นไฟฟ้าทั้งคู่แล้วก็ทุกครั้งที่เราขึ้นมาที่รถนะครับก่อนที่จะออกเดินทางเบาะนั่งมันก็จะปรับเคลื่อนไปที่ตำแหน่งก่อนที่จะ ดับเครื่องครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่ออกจากรถครั้งสุดท้ายก็เหมือนเป็น memory stick ไกลๆนะฮะ แล้วก็ตัวจอ คือความเรียบง่ายของการตกแต่งเขานะ ปุ่มสวิตช์ควบคุมต่างๆก็จะน้อย ไม่ค่อยมีอะไรมากมีในรูปแบบของปุ่มเปียโนนี่อยู่ตรงคอนโซลกลางที่ใช้ในการควบคุม ระบบแอร์นะครับแต่นอกเหนือจากนั้น ไปอยู่ในจอนี่ 10.25 นิ้วซึ่ง ตรงเนี้ย มันแสดงหน้าจอในส่วนของ Navigator เส้นทาง ก็ชัดเจนดีนะตัวคันเร่งไฟฟ้าตรงนี้ก็จะมีระบบเข้ามาช่วยอย่างมัน One Pedal นะครับที่จะมาช่วย ชาร์จกำลังไฟจากแรงเฉื่อยของล้อมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวช่วยรถออกนอกเลนเตือนต่างๆมีมาให้เสร็จสรรพ มุมมองของภาพจากกล้องแสดงภาพรอบๆคันก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามาเลือก ปรับตั้งค่าต่างๆจาก ตัวหน้าจอ 10.25 ตรงนี้ และเน้นย้ำอีกครั้งว่าควรจะปรับให้เรียบร้อยก่อนเดินทางเพราะว่า ระหว่างการขับขี่ค่อนข้างจะปรับยากนิดนึงนะครับมันไม่มีเมนูลัดมาให้อะนะ ก็แต่งตัวให้เรียบร้อยอาบน้ำทาแป้งทาปากอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะขับขี่แล้วกันนะครับ เท่าที่สัมผัสมานะฮะ ช่วงล่างข้างหน้าเป็นแม็กฟสันมีเหล็กกันโคลงมาให้ข้างหลังเป็น torsion beam นะครับพร้อมกับเหล็กกันโคลงเช่นเดียวกันนะครับ ผมพยายาม ครั้งนี้เป็นการทด test ที่ผมโหดนิดนึง เจอหลุมเจอเนินลูกระนาดผมลูดหมดเลย ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะฮะ ขึ้นมาพวงมาลัยเนี่ยการสั่นสะเทือนที่ขึ้นมายังตำแหน่งพวงมาลัยน้อยมากๆอันนี้ยอมรับเลยว่า set up ระบบรองรับมานะครับได้ดีเลยทีเดียว คือ launch control เนี่ยนะ มันต้องจอดหยุดนิ่ง แต่ถ้าคุณไม่จอดหยุดนิ่ง และเดี๋ยวลอง ใช้คำว่ากระแทกคันเร่งนะครับ เดี๋ยวดูกำลังมันนะ250 นิวตันเมตรจะถูกส่งออกมา เดี๋ยวรอช่วงรถว่างๆนิดหนึ่งผมจะลองกระแทกคันเร่งดู ดูนะครับนี่นะรถเคลื่อนตัวนะครับไป ล้อมีเอียดอ่ะ แล้วเนี่ยพอมานะพวงมาลัยมันตึงใช่ไหมช่วงล่างมันเหมือนมัน ดีไซน์ออกมาได้แบบ คือคมขึ้นนะครับแล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ย น้อย มีตัวช่วยในเรื่องของควบคุมเสถียรภาพในโค้งด้วยนะ ระบบฟีเจอร์ต่างๆในการช่วยเหลือพวกนี้เยอะมากๆสำหรับรถจีนในปัจจุบันนี้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับตรงนี้เกือบลืมที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง 58 กิโลวัตต์อาวนะ ตัวของแบตเตอรี่เนี่ยถ้าคุณไปชาร์จไฟบ้าน 7 ชั่วโมงนะครับในส่วนของสถานี บริการนะครับที่เติมประจุไฟทั่วๆไปนะครับ จะเป็นในรูปแบบ Quick Charge เนาะแต่ว่าคันนี้จะใช้บริการนิดนึงอยู่ประมาณ 50 นาทีโดยประมาณนะครับก็จะเรียกกำลังคืนได้ 80% นะในขณะที่ คู่แข่งเนี่ยณวันนี้ ครึ่งชั่วโมงหรือ 30 นาทีก็ได้แล้วนะครับ ในครั้งนี้ไม่ได้เปิดวิทยุนะ ก็ลองมาโฟกัสในเรื่องการประกอบนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศนะครับสำหรับเจ้าแมวเหมียว Good Cat GT เนี่ย การเก็บเสียงในห้องโดยสารการประกอบโอเคนะเพราะว่าเสียงที่เล็ดลอดเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับผม มีมาบ้างเล็กน้อยไม่มากนักนะฮะถือว่ารับได้ครับตรงนี้ เดิมทีที่เคยสัมผัสเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้มอเตอร์ไฟฟ้าจะมีพละกำลังด้อยกว่าประมาณ28แรงม้าตอนนี้พัฒนาขึ้นมาใหม่เป็น171แรงม้านะครับก็ ปูดปาดมากขึ้น กำลังแรงบิดเนี่ย250นิวตันเมตรนะฮะก็ อย่างที่เมื่อกี้ลองก็มี launch control มาให้ด้วย ไม่ได้แรงแบบ แรงจี๊ดจ๊าด แต่ เหลือๆในการขับขี่0ถึง100อยู่ประมาณ8วิเศษ 8.5 วิโดยประมาณนะครับแล้วก็ ตัวความเร็วที่ทาง Great Wall Motor เขาล็อกไว้นะอยู่ประมาณ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวของเจ้า ORA Good Cat GT เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีพละกำลังมี เรียกอะไรอัตราสิ้นเปลืองที่มันมากกว่าในรุ่น ปกติ นะฮะเพราะว่ามีพละกำลังเนี่ยนะ มอเตอร์ไฟฟ้าที่แรงขึ้นระยะทางที่เคลมไว้นะครับ460 กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งในเรื่องการชาร์จ ผมก็อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะครับไฟบ้านนะครับเป็น เวลา7ชั่วโมงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไป Quick Charge นะครับหรือสถานีบริการชาร์จประจุไฟต่างๆเนี่ย ใช้เวลาโดยประมาณ50กว่านาทีโดยประมาณกว่าจะได้แบตเตอรี่กลับมา 80% นะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ให้ไประบบเตือนต่างๆของ ADAS มีให้มาครบ เตือนออกนอกเลนดึงกลับนะฮะมีตัวของล็อกความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าล็อกความเร็วอัตโนมัติในย่านความเร็วต่ำนะครับเบรกฉุกเฉินทั้งทางตรงและทางแยกมีมาให้ครบเลยนะครับตรงนี้ ในเรื่องของการขับขี่นะพอปรับโหมดเนี่ยนะครับพวงมาลัยมันมีความตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบในส่วนของโหมดสบายๆพวงมาลัยจะค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับเบาๆไม่ค่อยตึงมือมากเท่ากับสปอร์ต แต่ก็อย่างที่ว่าแหละถ้าคุณจะไปปรับ ต้องซี้กับมันหน่อยเพราะว่ามันถูกซ่อนไว้นะครับในหน้าต่างต่างๆนะที่ผมเรียกภาษาชาวบ้านง่ายๆแล้วกันเป็นหน้าต่างที่มันอยู่ใน จอ display ตรงนี้ 10.25 นิ้วถ้าคุณซี้กับมันถ้าคุณสนิทกับมันนะคุณก็จะรู้ตำแหน่งต่างๆของ ฟีเจอร์เหล่านั้นนะครับว่าอยู่ประมาณไหนก็จะไปเลือกปรับได้สบายๆหน่อยนะฮะแต่ต้องซี้กันก่อนนะครับ ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่นะครับชอบอะไรไหม ในส่วนของช่วงล่างชอบครับสมรรถนะไม่ได้แรงมากเกินไปนะ171แรงม้ากับตัวแรงบิด250นิวตันเมตรแล้วก็แบตเตอรี่ คือตัวของโปรเนี่ย จะ ได้ ระยะทางมากกว่า GT เล็กน้อยครับ เขาเคลมมาอยู่ประมาณ480กิโลเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็ ในเรื่องของอัตราเร่งจี๊ดจ๊าด launch control ก็มีมาให้ด้วยแต่อย่างนี้ครับ การที่จะใช้รถคันนี้ได้คุณต้องทำความรู้จักกับระบบต่างๆพอสมควรนะไอ้ทำความรู้จักตรงนี้หมายถึงว่าระบบที่คุณจะสั่งการเหล่านั้น อยู่ตรงไหนของในส่วนของหน้าจอ display เพราะทั้งหมดครับเขาเอาไปรวบรวมไว้ในจอ display ทั้งหมดไม่มีปุ่มทางลัดไว้แยกนะนอกจากตัวของแอร์นอกจากโหมดคำสั่งเสียงนะครับที่มีมาให้แต่การใช้งานอื่นๆนะก็ไปรวมไว้อยู่ตรงนี้ ในจอ display ทั้งหมดเลยพวงมาลัย multifunction จะมีปุ่มควบคุมมาให้ แยกการใช้งานของบางระบบเอาไว้เท่านั้นไม่ได้ควบคุมทั้งหมดนะครับ V2L เป็นตัวอย่างที่ผมบอกเป็น power bank เคลื่อนที่ก็ได้นะครับหาต้องมีอุปกรณ์มาเสียบนะครับซึ่งอุปกรณ์ตรงนี้จะเป็นตัว ทางเดินไฟต่อไปยัง เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณจะเอามาเสียบพ่วงนะครับ 1,100,000 บาทหรือ 1,099,000 เนี่ยราคาของเจ้า ORA Good Cat GT ตอนนี้นะครับถ้าไปเทียบในกลุ่มของไฟฟ้าด้วยกัน จะมีอีกหนึ่งตัวที่ผมเคยเอามาสัมผัสก่อนหน้านี้ก็คือตัวของ MG4 ตัวนั้นสมรรถนะความแรงแรงเลยครับแต่ character ของตัวรถนะครับก็ต้องดูว่าถ้าชอบความน่ารักมีสไตล์เสริมด้วยความดุดันของ สีสันต่างๆที่ถูกแต่งเติมเข้าไปก็เนี่ยฮะเหลืออยู่เรื่องเดียวอ่ะถ้าคุณไปซี้กับระบบต่างๆว่าที่อยู่ของมันอยู่ตรงไหนในหน้าจอ display เนี่ย จะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับเพียงแค่ต้องไปสนิทกันหน่อย
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า2ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
Isuzu X Series. Gotta cross the line.
สนับสนุนโดย Mazda Ford BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ต้องบอกว่าตลาดรถยนต์กำลังต้องการการกระตุ้นอย่างแรงนะครับหลังจากที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับเลยไตรมาสแรกไปแล้วเนี่ยตลาดรถยนต์ก็ยังไม่กระเตื้องสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับต้นเดือนกรกฎาคมนี่เตรียมรอพบงาน Fast Auto Show Thailand 2024 นะครับหรือที่เรียกภาษาไทยเนี่ยนะครับมหกรรมจำหน่ายรถยนต์ใหม่รถยนต์ใช้แล้วและรถยนต์ไฟฟ้านะครับนี่ก็เป็นชื่อภาษาไทยของเขาครับแน่นอนนะครับสำหรับสโลแกนงานนี้นะครับที่คุณพัฒนาเดชอาสาสรรพกิจนะครับประธานจัดงานพูดอยู่ตลอดนะครับเลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่นะครับมาปีนี้ท่านประธานบอกว่ารถใหม่โปรดีรถไฟฟ้ามีให้ลองรถมือสองรับประกันน่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 กรกฎาคมนี้นะครับที่ไบเทคบางนานะครับรายละเอียดจะตามทยอยเข้ามานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับงานแสดงรถยนต์อีกงานหนึ่งที่จะมาช่วยกระตุ้นตลาดรถยนต์ครับตอนนี้มาดูรถใหม่กันนะครับ Mercedes-Benz เปิดตัว C-Class อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นพิเศษที่เรียกว่า Night Edition Mercedes-Benz C 350 e AMG Dynamic เป็นยนตกรรมไซส์ compact นะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษที่เรียกว่า Night Edition ขุมพลังนั้นเป็นระบบ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,999 ซีซีพ่วงด้วยระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จมีกำลังสูงสุด 204 แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดอีก 129 แรงม้าซึ่งทำให้มีกำลังรวมสูงสุดทั้งระบบ 313 แรงม้าส่วนแบตเตอรี่นั้นมีความจุ 25.4 กิโลวัตต์อาวใช้เวลาในการชาร์จจาก 0 ถึง 80% เพียง 20 นาที สามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่า 100 กิโลเมตร และทำความเร็วสูงสุดจากโหมดการขับขี่แบบพลังงานไฟฟ้าล้วนๆนี่นะครับได้ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรุ่นพิเศษ Night Edition นี้นะครับก็มีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ด้วยการผสมผสานชุดแต่ง AMG เข้ากับชุดแต่งที่เรียกว่า Night Package รอบคันและเทคโนโลยีที่เข้ามาอำนวยความสะดวกในการใช้งานถูกติดตั้งมาอย่างครบครันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมราคาสำหรับรถใหม่คันนี้คือ 3.29 ล้านบาทซุปเปอร์คาร์คันใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเปิดตัวในตลาดบ้านเรานะครับนั่นก็คือ Lamborghini Urus SE คันนี้ค่าตัวเบาๆแต่ 25 ล้านนิดเดียวครับบริษัทเลนัสโซมอเตอร์จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Lamborghini อย่างเป็นทางการรายเดียวในประเทศไทยเปิดตัว Lamborghini Urus SE Super SUV ระบบ Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ Lamborghini ภายใต้การดีไซน์ของ Urus SE นี้สะท้อนถึงรูปทรงแบบพลศาสตร์ที่เน้นภาพลักษณ์ความเป็นรถสปอร์ตและความแข็งแกร่งบึกบึนอันเป็นเอกลักษณ์ของ Lamborghini และความทรงพลังที่มาจากเครื่องยนต์ twin turbo V8 4 ลิตรมีกำลังสูงสุดถึง 620 แรงม้า แรงบิด 800 นิวตันเมตร ผสมผสานเข้ากับระบบส่งกำลังไฟฟ้าที่ให้กำลังเพิ่มขึ้นอีก 192 แรงม้า รวมแล้วทำให้มีกำลังสูงสุดที่ 800 แรงม้า พร้อมยังการันตีกำลังเครื่องเฉลี่ยที่ดีที่สุดในทุกๆโหมดการขับขี่และสภาพผิวถนน แบตเตอรี่แบบลิเธียมมีความจุ 25.9 กิโลวัตต์อาวสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 3.4 วินาทีและทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 312 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าตัวเริ่มต้นสำหรับรถรุ่นนี้คือ 24.98 ล้านบาทสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยนะครับก็แถลงข่าวการจัดงานประกวดรถโบราณในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 กรกฎาคมครับสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยโดยขวัญชัยประภัสพงษ์นายกสมาคมร่วมกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลแถลงข่าวการจัดงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 46 ภายใต้แนวคิดสะท้อนและส่องทาง Reflecting and llluminating the path หมายถึงศิลปะต่างแขนงสามารถถ่ายทอดแนวคิดและรูปแบบถึงกันได้เช่นในช่วงทศวรรษ 1930 สถาปัตยกรรมแนวอาร์ตดีโก้เฟื่องฟูมาก มีแลนเซียอาเทนาที่ผลิตออกมาในช่วงนั้นเป็นตัวอย่างของความมีตัวถังทรงเลขาคณิต ประดับเส้นสายโค้งมน พร้อมห้องโดยสารตกแต่งหรูหรา สะท้อนการออกแบบสไตล์อาร์ตดีโก้อย่างชัดเจน และได้นำมาใช้เป็นภาพโปสเตอร์ของงานในปีนี้ ในงานนี้ก็จะได้ชมรถโบราณที่สวยงาม สะท้อนศิลปะแต่ละยุคสมัยกว่า100 คัน รวมทั้งยังมีการประกวดรถโบราณประเภทต่างๆ อีกด้วย โดยงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลเรามาปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยการแถลงข่าวของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับ เป็นการยืนยันว่าบริษัทยังคงมีความมั่นคง และยังคงดำเนินธุรกิจในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ หลังจากที่มีข่าวว่อนในโลกโซเชียลเลยนะครับว่าบริษัทมีปัญหา ตามที่มีกระแสข่าวในโซเชียลมีเดียพาดพิงและกล่าวถึงการดำเนินงานของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนั้นบริษัทก็ได้ชี้แจงออกมาเป็นเอกสารเลยนะครับ โดยบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้ชี้แจงว่าข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง และขอยืนยันว่าบริษัทยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจในประเทศไทย และมีแผนในระยะยาวที่จะแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ในปี 2568 และในปีถัดๆไป ตามแผนงานธุรกิจที่ได้มีการประกาศต่อผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศไปเมื่อช่วงต้นปี 2567 ที่ผ่านมา รวมถึงบริษัทยังมีแผนงานในการพัฒนาผู้จำหน่าย เพื่อให้มีมาตรฐานการขายและการให้บริการหลังการขายที่จะสามารถสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าคนไทยได้ต่อไปนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันเลยครับที่ www.autoworldthailand.com ครับ สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
รู้ก่อนขับกับ Isuzu ตอนเคล็ดลับขับรถเกียร์ออโต้ให้ประหยัด น้ำมันที่ยังมีราคาค่อนข้างสูงอยู่ในขณะนี้ สร้างภาระให้กับผู้ที่ใช้รถยนต์เป็นอย่างมาก รู้ก่อนขับกับ Isuzu มีวิธีง่ายๆ ที่จะช่วย save เงินในกระเป๋า บรรเทาค่าใช้จ่าย แถมเป็นการถนอมรถและเครื่องยนต์ไปด้วยในตัว มาให้ทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันครับ เร่งออกตัวแบบไม่ต้องรีบร้อน เครื่องยนต์จะกินน้ำมันมากที่สุดในช่วงขณะเร่งออกตัว จึงควรเร่งออกตัวอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน ประคองรอบเครื่องยนต์ไม่ให้เกิน 2,000 ถึง 2,500 รอบต่อนาที หากต้องการเปลี่ยนเกียร์ให้เร็วขึ้น ก็สามารถยกเท้าออกจากคันเร่งเบาๆ จากนั้นจึงเติมคันเร่งลงไปอีกครั้ง จะช่วยลดการลากรอบเครื่องยนต์ที่เป็นสาเหตุให้กินน้ำมันเพิ่มขึ้นได้ ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า เมื่อใกล้ถึงทางแยกหรือจุดที่รถติด ให้ยกเท้าออกจากคันเร่ง ปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆด้วยแรงเฉื่อย จนถึงจุดที่ต้องใช้เบรก ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้ดี ใช้ความเร็วคงที่ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากช่วงความเร็วดังกล่าว เป็นช่วงที่เครื่องยนต์จะกินน้ำมันน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับระยะทางที่วิ่งได้ ควรเลี้ยงความเร็วให้คงที่ รวมถึงหลีกเลี่ยงการเร่งแซงที่มีผลทำให้เครื่องยนต์กินน้ำมันมากขึ้น อาจใช้เวลาถึงที่หมายนานขึ้นอีกหน่อย แต่ประหยัดน้ำมันขึ้นได้แน่นอน ปรับอุณหภูมิแอร์สูงขึ้นเล็กน้อย ระบบปรับอากาศของรถยนต์มีส่วนทำให้เครื่องยนต์กินน้ำมันมากขึ้น ให้ลองปรับอุณหภูมิสูงขึ้นจากปกติเล็กน้อย 2-3 องศา จะช่วยให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานน้อยลง เป็นการลดภาระของเครื่องยนต์ และช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นได้ ใส่เกียร์ N ขณะติดไฟแดง การใส่เกียร์ว่างหรือเกียร์ N ขณะหยุดติดไฟแดง จะช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองลงได้ไม่ต่ำกว่า 30% เมื่อเทียบกับการใส่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรกค้างไว้ แต่ทางที่ดีควรเหยียบเบรกหรือใส่เบรกมือเพื่อป้องกันรถไหลด้วย และปล่อยให้รถเคลื่อนที่เองขณะที่มีการเคลื่อนที่ช้าๆเป็นระยะ เพียงแค่ใส่เกียร์เดินหน้า แล้วปล่อยให้รถไหลไปเองด้วย walking speed โดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่ง แค่คอยเหยียบเบรกเมื่อต้องหยุดรถก็เพียงพอ เติมลมยางให้เหมาะสม การปล่อยให้แรงดันลมยางน้อยเกินไป จะไปเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างหน้ายางและพื้นถนนทำให้เครื่องยนต์กินน้ำมันมากขึ้น จึงควรเติมลมยางให้เหมาะสมตามที่ผู้ผลิตกำหนด นำสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกจากรถ เพราะรถที่หนักก็ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้นตาม โดยเฉพาะเหล่านักกอล์ฟ เพราะถุงกอล์ฟมีน้ำหนักมาก ควรนำลงเมื่อไม่ใช้งานแล้ว แต่ละข้อที่กล่าวมาล้วนเป็นวิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยลดการใช้น้ำมันในรถยนต์ของคุณ ถึงแม้จะไม่มากมายเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะช่วยได้มากในสถานการณ์ที่น้ำมันยังคงมีราคาสูงอยู่ในขณะนี้ครับ ช่วงนี้มีบริการตรวจเช็ครถฟรี 8 ระบบสำคัญ ครอบคลุม 30 รายการได้แก่ 1. ระบบเครื่องยนต์ 2. ระบบส่งกำลัง 3. ระบบบังคับเลี้ยว 4. ระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่ 5. ระบบช่วงล่าง 6. ระบบเบรก 7. ระบบปรับอากาศ และ 8 ระบบความปลอดภัยและอื่นๆ โดยผู้ใช้รถยนต์อีซูซุสามารถนำรถเข้าใช้บริการได้ฟรี ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคม 2567 สอบถามโทร 021180777
ท่านผู้ชมครับ น่าสนใจไม่น้อยใช่ไหมครับ กับ New ORA Good Cat GT รุ่นนี้นะครับ รูปทรงน่ารัก แล้วก็ไปเสริมความดุดันของชุดแต่งทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีฟีเจอร์เติมเข้าไปในรถด้วยครับ น่าสนใจไม่น้อยนะครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของรายการ Auto Motor Thailand ในสัปดาห์นี้ครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับ ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งจนถึง 5 ทุ่มทางททบ.5 กด 5 วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางโชว์รูม Mazda Albatross รามอินทรากม 2 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลาเลยครับ สวัสดีครับ